สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาอยู่กับอันละออชีวิตบ้านบ้านคือเก่าคือเดิมแล้วจ้า
โอ้ได้ค่ะจัง
อัน เมื่อนี้นะมาตึกสะดุ้งเด้อนี่
อีล่าก็ยายเว้าเด้อตีน้ำยายมากอีล่าเว้าแบบที่ผู้ไทยน้อยนะ ส่งมันแต่ญี่ปุ่นมันได้น้อง เราอยู่ญี่ปุ่นมันได้ยายดอก ยายก็บ่มีแต่ว่า ยายเยอะเฮือยายได้ยินเสียง
อ้าวมันมานเด้อจ้ามันมานอ้าว
มันอยู่ที่มันสิเทียนไว้น้องนี่ เต้นออแล้วนั่น
ม่มีมันออกแล้ว
เอาคือบางท่านนะกดไว้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อมาเด้อมาเด้อมาตึกเด้อบัด มายกจอมายกจอ ฝนตก
อ้าวมันมาน
ยกลุ้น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 
สู้สู้มันมานอ้าว
ลุ้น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 
สู้สู้จ้าสู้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 
ตัวเดียว ตัวเดียวร้อยเทื่อกับร้อยตัวติ โอ้ยงูติดสะดุ้งนี่
งูติดสะดุ้งนะพ่อแม่พี่น้อง
หูมันคาแล้วนั่น เด้อพี่น้องวันนี้มา
มันหมาน
ฝนตกมาก็ได้มาโยกยอนั่นนี่นะ
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องน่ะปลาน่ะเอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง บักหลายเลย
นั่น
ปลาหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง เว้ยเป็นตัวย่านเถอะวะ
ยายกำลัง ยกป่ามันมีชื่อ ผุดมันบอนอยู่